คุณมีกองทุนฉุกเฉินที่พร้อมรับมือกับเรื่องไม่คาดฝันแล้วหรือยังครับ มาทำความเข้าใจความสำคัญและการสร้างเงินสำรองยามจำเป็นกัน กองทุนฉุกเฉินคือเงินที่คุณเก็บแยกไว้สำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉินที่ไม่คาดฝัน เช่น ตกงาน เจ็บป่วย ค่าซ่อมรถ บ้านกระทันหัน หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอื่น ๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินของคุณ หนึ่ง. เก็บเท่าไหร่ดี ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้มีเงินสำรองอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อเดือน ยิ่งมากยิ่งสบายใจครับ สอง. เก็บไว้ที่ไหน ควรเก็บไว้ในบัญชีที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แต่ไม่ควรเป็นบัญชีที่ใช้จ่ายประจำวัน เช่น บัญชีออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูง หรือกองทุนรวมตลาดเงิน สาม. ไม่แตะต้องเว้นแต่จำเป็นจริง ๆ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกองทุนฉุกเฉิน ดังนั้นควรใช้เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น ไม่ใช่ใช้เพื่อซื้อของที่อยากได้ การมีกองทุนฉุกเฉินเปรียบเสมือนมีเบาะรองรับชีวิตทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ และมีความมั่นคงยิ่งขึ้นครับ